สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดทรงปากกายุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม ขนาดความยาวเฉพาะใบสามนิ้วครึ่ง รวมด้ามและฝักหกนิ้วครึ่งนะคะ เก่าธรรมชาติ พกพาง่ายนะคะ สนใจทักทายมาพูดคุยสอบถามได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์ค่ะ เป็นมีดทรงปากกายุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ขนาดความยาวเฉพาะใบสามนิ้วครึ่ง รวมด้ามและฝัก หกนิ้วครึ่ง ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ